เรื่องหนี้สินของเกษตรกรก็เป็นเรื่องที่ต้องได้รับการแก้ไขคือกันครับผม ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดสัมมนาวิชาการแก้หนี้เกษตรกรอีสานจังไดให้ยั่งยืนครับ ที่โรงแรมอวานี KhonKaen ครับ ดร.เศรษฐพุทธ สุทธิวาทนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดการสัมมนาวิชาการแก้หนี้เกษตรกรอีสานอย่างไรให้ยั่งยืนครับซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดขึ้นเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาภาระหนี้เกินกว่าศักยภาพในการชำระหนี้และก็มีความเสี่ยงที่หนี้สิส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและก็ความเป็นอยู่ของตนเองและก็ครอบครัวครับ
ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะก็ได้กล่าวว่าแบงก์ชาติได้ให้ความสำคัญและผลักดันการแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนมาอย่างต่อเนื่อง มิติแรกได้ลงพื้นที่ร่วมกับธกส.และมูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริเพื่อไปเก็บข้อมูลและก็ซอยเหลือเกษตรกร มิติที่2ค่ะเป็นการให้ความรู้ทางการเงินโดยได้ร่วมกับกองทุนหมู่บ้านธกส.และธนาคารออมสินดำเนินโครงการเสริมการเงินกองทุนหมู่บ้านมิติที่3เป็นการศึกษาและวิจัยเชิงลึกโดยร่วมกับมหาวิทยาลัย KhonKaen ในการศึกษาพฤติกรรมการก่อหนี้ของเกษตรกรอีสานเพื่อศึกษาแนวทางของการแก้หนี้แบบยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ
สำหรับแนวทางการแก้หนี้ที่ผ่านมาครับแบงก์ชาติอีสานก็ได้ดำเนินการประสานให้ลูกหนี้แล้วก็เจ้าหน้าที่สถาบันการเงินหนี้มาเจอกันครับพร้อมเก็บข้อมูลทางการเงินของลูกหนี้แต่ละรายเอามาวิเคราะห์แนวทางแก้หนี้ร่วมกับเกษตรกรครับเพื่อใส่ในการเอาไปเว้าจาเจรจากับเจ้าหนี้จนได้ทางออกในการแก้หนี้ครับสำหรับการจัดการสัมมนาเทื่อนี้ครับมีการจัดเวทีเสวนาในหัวข้อการจับชีพจรความเป็นอยู่ของชาวอีสานวัฒนธรรมหนี้แบบไทยๆผ้าเบิงพฤติกรรมการก่อหนี้ของเกษตรกรอีสานกับเพื่อรวบรวมข้อมูลนำไปสู่การแก้หนี้เกษตรกรอีสานให้ยั่งยืนต่อไปครับ